สวัสดีครับพาทัวร์ท้ายทุ่งครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมารับชม วิธีการทำสี เฟอร์นิเจอร์สีตู้ว่าผมมี วิธีการทำ อย่างไรเทคนิคการทำอย่างไรเดี๋ยวนี้พามารับชมครับขั้นแรกครับเตรียม ชิ้นงานครับชิ้นงานก็ต้องขัดอ่าต้องขัด ต้องขัดให้เรียบก่อนนะต้องขัดก่อนครับ ทำการสั่นด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดให้เรียบครับ อ่าพอได้ชิ้นงานเสร็จครับก็ไปเตรียม สีครับวันนี้จะใช้สี รองพื้นแลกเกอร์ ลงก่อนครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเตรียมสีครับ นี่ครับอันนี้ครับอันนี้คือ สีรองพื้นแลกเกอร์ครับอันนี้ผสมกับทินเนอร์ครับ คนให้เข้ากันก่อนที่จะไปทา นี่ครับคนให้เข้าคนให้เข้ากันครับก่อนที่จะไปทาบนชิ้นงานครับ สู่ขั้นตอนแรกครับ ทำ นี่ครับชิ้นงาน ทำการลงสีครับทาไปครับ นี่ครับเป็นไงไม้สักสวยๆครับ เจอน้ำมันเจอสีรองพื้นไปสีก็จะสวย ทาไปครับ ทาให้ทั่วทั้งชิ้นงานครับผม ครับขั้นตอนทาสีรองพื้นก็ เสร็จครับผม ตอนทาสีรองพื้นนี่ครับเสร็จแล้ว ทาสีรองพื้นเสร็จครับวันนี้ตอนนี้ก็มา จะมาผสม ดินสอพองผสมกับ ฝุ่นครับนี่ครับ ฝุ่นเหลืองแดง แล้วก็ดำเพื่อ เอาไป โป๊รูตะปูครับ รูตะปูที่ ได้ ยิงไว้ นี่ครับขั้นตอนการผสม นี่ครับดินสอพอง ดินสอพอง กับน้ำ แหวกแล้วก็หยอดน้ำลงไป แหวกแล้วก็หยอดน้ำลงไปครับ นี่ คนให้เข้ากัน เอาดินสอพอง ใช้ดินสอพองผสมกับน้ำ มาก็ เริ่มผสมกับฝุ่น ตักฝุ่นเหลืองออกไปกะกะกะเอาครับ ฝุ่นเหลืองจะใส่เยอะกว่า ฝุ่น แดงฝุ่นดำ พอใส่ฝุ่นเหลืองก็คนสีเหลืองให้เข้าไปครับ ใส่กะกะเอาครับผม ใส่กะกะ นี่ พอได้เป็นสีเหลือง แล้วก็ต่อด้วย ฝุ่นดำ ฝุ่นดำอย่าใส่เยอะนะครับใส่แค่อ่า มันจะใส่น้อยกว่าฝุ่นเหลืองครับ ลองก่อนใส่เทียน้อยครับไม่ต้องใส่มากใส่เทียน้อยดูครับ ใส่เทียน้อย แล้วเราก็ไปเทียบกับ ชิ้นงานของเราครับ ว่าชิ้นงานเราออกไปทางโทนไหน วิธีการผสมครับ ครับฝุ่นดำใส่เทียน้อยครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเปลี่ยนสีไหม มันจะเป็นสีเขียวขี้ม้าครับ จะเหลืองพอได้ดำไปนิดเดียว ต้องใส่เทียน้อยๆครับแต่เหลืองใส่ จะใส่มากกว่าเขา ใส่ให้เหลืองก่อนตั้งหลักด้วยสีเหลืองครับ จากนั้นก็ผสมดำแดงตาม มันจะง่ายหน่อย ครับมันจะออกไปทางเป็นสีขี้ม้าอันนี้คือ พอ ครับ แล้วก็เอาสีดำสีแดง นี่ครับต่อด้วยสีแดง สีแดงอย่าใส่เยอะนะครับต้องเทียหน่อยนะครับ สีแดงต้องใส่เทียน้อยๆนะครับนี่ ใส่ไปนี่ประมาณนี้ประมาณนี้อืม พอใส่ไปเอาคนครับคน ครับคนไป ตอนนี้ไข่ใส่ครบสามสีครับ ตอนนี้เอาสีแดง คนครับ นี่เข้าไป สีมันเริ่มได้ไหมครับ นึกถึงสีไม้สักไหมครับนี่ นึกถึงสีไม้สักครับนี่สีมันจะเริ่มใกล้เคียงกับสีไม้สักแล้ว เดี๋ยวพอดูว่าจะได้เราก็เอาไปเทียบกับ ลอง เทียบกับชิ้นงานดู อ่านี่ครับสี แตะไปนะครับแตะไปนี่สักแค่นี้ โอเคครับ สีได้ พอสี ที่ผสมกับดินสอพองได้เรียบร้อยก็ใส่ วานิชใสไปหน่อยครับ เอาไว้เอาวานิชใส หยอดเป็นสักหน่อยครับ นี่ครับ เหมือนคาราเมลนี่ครับ อันนี้คือวานิชใสครับ ใส่เพื่อ ให้ดินสอพองเวลาแห้งมันจะแข็งเลยครับ มันจะเกาะที่ชิ้นงานอยู่ครับ ถ้าไม่ใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันหลุด โปไปเดี๋ยวหลุดครับ นี่ใส่วานิชใสครับ นี่ครับเป็นไง ครับ พอได้ดินสอพองที่ผสมกับ ฝุ่น ได้สีเราก็ตักใส่ถุงครับ <coughs> นี่ครับ ตักใส่ถุง เพื่อจะง่ายต่อการใช้ แล้วก็ มันจะไม่แห้ง เพราะว่า ตักใส่ถุงครับ นี่ครับ ดินสอพองที่เราผสม แล้วก็ทำการผูก ง่ายๆครับ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ผูกครับ แล้วก็ทำการผูกครับ นี่มันก็จะได้มาเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ นี่ครับ จะได้มารูปร่างแบบนี้ครับ ดินสอพองที่จะไปโป๊ชิ้นงานครับผม แล้วเพราะนั้นเราก็จะ อ่าเราก็จะเอากรรไกรตัดตูดตัวนี้หน่อยหนึ่ง นิดเดียวก็ตัดนิดเดียวก็ค่อยบีบแล้วก็เอาไปโป๊ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการโป๊ครับ ที่ที่สำหรับไปป้ายก็ได้ หรือก็บีบใส่รูก็ได้ครับแล้วป้ายไป ป้ายไปครับ นี่นะครับ ป้ายไป การ การก็ป้ายรูตะปูให้ทั่วครับ ป้ายทั่วครับ เดี๋ยวมันก็แข็งเองครับ นี่ครับ หลังจากที่โป๊เสร็จครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ หลังจากที่โป๊เสร็จครับ นี่ครับรอยโป๊ครับ ตอนนี้ก็แห้งแล้วครับ ทิ้งไว้อย่างน้อย สามชั่วโมงครับ ที่โป๊ไว้ มากกว่านั้นได้ครับ แต่แต่ต้องไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงครับ ทิ้งไว้ อ่า นี่ครับ อันนี้อินชักครับ อืม โป๊ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ สู่ขั้นตอนการขัดขัดครับ ขัดไปให้ทั่วเลยครับ ผมก็จะใช้เครื่องขัดครับผม เพราะว่ามันจะ ทุ่นแรงได้ ใช้มือก็จะเมื่อยเกินไปครับ เนี่ยครับขัดแล้วก็เนี่ยครับ มันจะขัดง่ายครับ สาเหตุที่ทาสีก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อ หนึ่งเลยขัดง่าย สอง โทนสีที่โป๊ ที่ผสมดินโป๊มันจะได้สีที่ใกล้เคียงกับสีเนื้อไม้ครับมันจะผสมสีโป๊ง่ายครับนี่ครับ ครับเราก็จะขัดอย่างนี้ให้ทั่วทั้งตู้ครับผม นี่ครับพอขัดเสร็จแล้วครับก็จะ เนียนๆแบบนี้ครับนี่ครับพอขัดดินสอพองที่โป๊ ที่โป๊ รูไว้เสร็จมันก็จะเนียนๆแบบนี้ครับ อ่าเนียนๆครับนี่ครับ อันนี้คือดินชักครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้ ลมเป่า เป่าฝุ่นที่อยู่บน ชิ้นงานออกให้หมดก่อนที่จะทาสีในรอบต่อไปครับ เสร็จมันก็จะเนียนนะครับเนียน นี่ครับเนียนกิ๊บกิ๊บนี่ครับเนียนอันนี้ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปแล้วก็ จะไป ทาสีรองพื้นแลกเกอร์อีกสองรอบครับ ก่อนที่จะทาสีจริงครับ มานี่ครับนี่ครับสีรองพื้นแลกเกอร์ที่เตรียมไว้ นี่ครับที่เตรียมไว้ทาอีกสองรอบ นี่ครับ ทาไปครับอีกสองรอบ ทารอบหนึ่งก็ก็แห้งประมาณปล่อยแห้งไปสิบนาที แล้วก็ทารอบที่สอง ครับ ทาอีกสองรอบสีรองพื้น ก่อนที่จะทาสีจริงครับ เพื่อให้เสี้ยนมันอิ่ม สีจริงมันจะสวย ครับผม ครับ ขั้นตอนการทาสีรองพื้น สองรอบก็เสร็จครับนี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อ่าหลังจากที่ได้โป๊ ขัดสีโป๊เสร็จก็ได้ทาสีรองพื้นอีกสองรอบครับนี่ครับทาสีเสร็จเรียบร้อยครับอ่าเดี๋ยวจะ พามาชมขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะใช้ กระดาษทรายครับผม กระดาษทรายเขาเรียกว่ารูป เบอร์ที่ใช้ก็จะเป็น เบอร์ละเอียดครับ เบอร์พันรูปที่ชิ้นงานครับนี่ครับ รูปรูปไปในทางเดียวกัน รูปก่อนจะลงสีจริงครับ รูปให้ทั่วครับผม รูปให้ทั่วชิ้น รูปไปทั่วชิ้นงานครับ สาเหตุที่รูปก็คือ เพื่อให้สีจริงเกาะกับชิ้นงานได้แน่นแล้วก็ทำให้พื้นผิวเรียบครับ พื้นผิวเรียบบางทีมีสิ่ง สกปรกไม่ว่าจะเป็น ผงเป็นอะไรครับกระดาษทรายก็จะรูปให้เรียบแล้วลงสีจริงมันก็จะเนียนครับ ครับ นี่ครับขัดเสร็จก็จะเรียบครับ นี่ครับตอนนี้ขัดเสร็จก็เรียบมากครับ เรียบครับ อ่า เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการลงสีจริงครับ แลกเกอร์เงากับด้านผสมกันครับ การผสมก็จะ ใส่ผสมประมาณสองต่อหนึ่ง สองส่วนต่อหนึ่งส่วนครับก็จะใช้แลกเกอร์เงาสองส่วน แลกเกอร์ด้านหนึ่งส่วนครับเอาด้านใส่ไปก่อนครับกะเอาเลยครับ เราเป็นมืออาชีพ <laughs> ใส่ด้านไปหนึ่งส่วนนะ แล้วก็เอา เงา แลกเกอร์เงา เทไปอีก กะเอาครับประมาณสองส่วนให้มากกว่าด้านส่วนหนึ่ง อ่า อ่า กะว่าพอได้ก็คนให้เข้ากันครับ อืมคน อ่าเดี๋ยวครั้งนี้เราจะใช้กาพ่นครับผสมกับทินเนอร์ก็ต้องให้ใสนะครับนี่ให้ใสหน่อย คนมากก็จะพ่นไม่ค่อยออกครับ มันก็ต้องใส่เนี่ยนะครับเดี๋ยวอันนี้จะใช้กาพ่นใส่ไปที่กาครับ เทใส่ไปเลย เทใส่ไปที่กาพ่น นี่ครับเต็มเต็ม ปิดฝาพร้อมพ่นครับผม ก็จะเริ่มพ่นครับ นี่ครับ หลังจากพ่น สีจริง ได้สองรอบครับนี่ครับก็ จะได้มาประมาณนี้ครับชิ้นงานครับก็จะเนียนๆครับเงาเงานี่ครับเงาเงา เนียนๆแบบนี้ครับ นี่ครับพ่นสีจริงสองรอบครับ หรือถ้าใคร ขยัน ก็พ่น อีกรอบสองรอบได้ครับไม่เป็นไรมันก็จะทำให้ชิ้นงานดียิ่งขึ้นแต่ ผมส่วนใหญ่ผมจะใช้สีจริง พ่นปิดท้ายประมาณสองรอบครับก็โอเคครับนี่ครับงานมันก็จะเนียนๆนะครับ นี่ครับสองรอบเนียนๆอ่า นี่ครับ ดูความเนียนครับ อ่านี่นี่ครับทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนการทำ สีตู้สีเนื้อไม้ สีธรรมชาติสีเนื้อไม้ โชว์ลายไม้สักสวยๆครับ ขั้นตอนทั้งหมดนี้ ก็เสร็จสิ้นครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องพาทัวร์ท้ายทุ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ